วันนี้เรามาเอาท่อของป้าทิพย์นะคะ เราขอป้าทิพย์ไว้แล้วนะคะ ท่อต้นแก้วมังกรนะคะ เราจะไปปลูกแก้วมังกรที่นาเรานะคะ ทุกคน แก้วมังกรก็เป็นแก้วมังกรพันธุ์สีแดงนะคะ เราจะไปขยาย สีม่วง คนปลูกบอกสีม่วง นี่นะคะ คนเดียวก็ไหวสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับแม่ปูนะคะ ในช่องสมหมาย แฮปปี้ค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมาย แฮปปี้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาปรับปรุงต้นแก้วมังกรนะคะ ที่เขาแบบ คือเขาไม่ได้รับการดูแลนานมากแล้วนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้เราก็ได้เสาใหม่มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกแก้วมังกร ปรับปรุงดูแลเขาให้เขาแบบกลายเป็นต้นใหม่ที่ออกลูกให้เรากินในปีนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะทุกคน นี่คือแก้วมังกรสีม่วงนะ ที่แม่ปูเพาะไว้นานมากแล้วนะคะ ทุกคน คือเขางอกจนสามารถที่จะเอามาปลูกต่อได้นานแล้ว แต่แม่ปูก็ยังไม่ได้มีเวลาปลูกสักทีนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูมุมเนาะว่าเราจะวางท่อไว้ยังไงดี แต่ก่อนอื่นทุกคน โอ้ยปีแรกนะที่ดอกที่กระท้อนของเราออกดอกนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้กินลูกกระท้อนไหมนะคะ ปีนี้มะม่วงก็ไม่ค่อยติดลูกนะคะ มีมะม่วงที่ติดลูกตรงนี้ต้นหนึ่งก็คือเป็นมะม่วงไม่รู้สายพันธุ์นะคะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนมะม่วงไม่ทราบสายพันธุ์ แต่แม่ปูคิดว่าเขาน่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะคะ เดี๋ยวเขาโตเราก็รู้เองเนาะว่าต้นอะไร แต่แม่ปูมองแล้วว่าเป็นแก้วขมิ้น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะมองถูกมองผิดนะทุกคน ทุกคนไก่ที่เราได้มานะเขาออกลูกแล้วอ่ะ คือแบบว่า อุ๊ยเขาเดินหนีแล้วคือเป็นไก่พันธุ์ พันธุ์อะไรนะแม่โจ้ เดี๋ยวแอบดู เขาจะให้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ทุกคนก็เดินหนีแล้ว พันแม่โจ้นะคะ ตัวใหญ่ หมุนไปแล้วนะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นไก่ไก่ไข่นะคะ ไก่ไข่ ไก่ไข่ก็ออกไข่วันละสองฟอง เพราะเราเพิ่งเอามานะคะ เขาก็ยังไม่ชินกับ ที่อยู่ใหม่ อาหารใหม่นะคะ ก็เลยออกฟองเล็กๆสองฟองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดูแลบำรุงต่อไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีไอ้โต้งจับขัง ห้องขังห้องละหนึ่ง เพราะว่าเขาซนมากเลยนะคะทุกคน เนาะ ทุกคนแตกไปหนึ่ง ร้อนอ่ะ ออกกำลังกายเยอะๆจะได้ผอม ตอนเช้าเราก็ทำงานหลักนะคะ ตอน เย็นตอนบ่ายตอนเย็นเราก็ทำงานรองก็คือทำสวนของเราให้เป็น ให้เป็นสวน เกษตรผสมผสาน ให้ได้สมบูรณ์ที่สุด ก่อนที่เราจะเกษียณมาทำเกษตรเต็มรูปแบบเต็มตัวนะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจนะทุกคน เพราะว่า อย่างที่เราเพิ่งทำได้ประมาณหนึ่ง เกือบปีเนาะ เพราะว่าฤดูแล้งรอบที่แล้วที่เราขุดบ่อนะคะ ขุดบ่อเพิ่มแล้วก็เราเอาต้นกล้วยเอาอะไรมาปลูก แล้วทำโซลาร์เซลล์ได้รดกล้วยให้ สวยงามนะทุกคน ก็ค่อยๆทำไปผสมผสานกันไปค่อยๆปลูกนะคะ อันนี้ต้นนี้ก็คือแก้วมังกรที่แม่ปัวมาปลูกนานแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะขยายแก้วมังกรที่เรามีอยู่นะคะ ให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น อนาคตจะขายหรือเปล่า ถ้าเกิน เกิน เกินที่เราทานหมด เราก็คงแบ่ง แบ่งซื้อแบ่งขายแจกฟรีอะไรประมาณนี้นะทุกคน ทุกคนพ่อนะจะขุดเสริมเสานะคะ เสริมเสาสร้างความแข็งแกร่งให้ ต้นแก้วมังกร พ่อน้ำมีนวัตกรรมใหม่ในการโกยดินด้วยนะทุกคน นี่ มันคือจานวิเศษ โอ้ เราได้สองต้นแล้วนะคะทุกคน
เท่ากันเป๊ะ
คนมันอัจฉริยะ
บอกให้ดึงเชือก ไม่ดึง
นายช่างใหญ่บอกให้ดึงเชือกให้ตรง
ไม่ดึง
<laughs> นายช่างเจ้าของกระท่อม บอกให้ดึงเชือกให้ตรง แล้วนี่ปู่ทำอะไรอีกอ่ะ
ดะ หน้าต่างเกิด
อืม
บ้าน หน้าต่างคิดคิด คิดเชื่อเมียน ที่รอรอก็ได้ โนเมีย
ทุกคนแล้วก็ปู่จับหนูนะคะ จับหนูได้ หนูตัวเล็กก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ ไหนเรามาแอบดูหนู หนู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 โอ้ยทำไมเยอะจังเลย
โกนเลย
หืม โอ้ยทำไมเยอะจังเลย
หนูลัง อันนี้
โอ้ยมัน
ผมรุ่นจะดาบาน
เรียกว่าอะไรนะโยเยะเลยเหรอ
คือป่านนี้จะดาบานเอาซีหัวอุ้มมันซี
หืม
ที่ละตูตูตู โจ มารุ่นตู้อย่างนี้รุ่น
อันนี้แน่รุนตู
อืม
ตูตรงไหนตัวใหญ่จนรู้มดเต็มเลย
ตัวใหญ่สองตัวสาม
เหรอ
อืมขอบโน้น
อันไหน
ตัว
อ๋อ อันที่คอกลูกคือคอกเมื่อกี้บ่
เทคเออขอนกนกขอตรงนี้นะ เมื่อกี้คลอดกับอยู่นะมาครึ่งเดือน
อืม
โรไม้ประมาณโก
อืม คอกนี้คือลูกนะคะ ทุกคนดูตัวเล็ก
ដាក់រួមមកប្រមែក
อันนี้เดี๋ยว
อืม เดี๋ยวต้องเอาท่อมาเพิ่ม
เลี้ยง
ทำไมน้ำเต็มล่ะ
ทำกินน้ำ
คอของนกก็ อันนี้ก็ สมอยเวตโรไม้เวียพวกเนี้ยเจอ
เป็นหนูนาที่ปู่ดักมาได้นะคะ ตัวยังเล็กอยู่ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ นี่นะ นี่นะคะ หน้าต่างที่ปู่ทำเมื่อกี้นะคะ เราสร้างกระท่อม ปู่สิ ปู่สร้างกระท่อมเป็นรูปเป็นร่างมากเลยนะคะ ส่วนมากก็ ไว้เก็บของ แต่ก็สามารถอยู่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่มีไฟเข้านะคะ ทุกคน กระท่อมน้อย กระท่อมของช่าง พ่อ คือปู่มีอาชีพเป็นช่างนะคะ ก็เลยทำได้ทุกอย่างเลย ทำเองหมดเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวคุณน้าจะขุด ขุด ขุด ที่ใส่เสาที่เราได้มานะ เสาเป็นเสาปูนที่ไว้สำหรับ เอ่อ ที่จะปลูกแก้วมังกรนี่นะคะ และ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 อุ๊ยคลิปนี้จะยาวเกินไปแล้ว และนี่ค่ะทุกคนเมื่อวานแม่ปูนะ เลิกงานมาตอนเย็นแล้วก็มาปลูก ปลูกชวนชมค่ะ เอาชวนชมลงดินนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นเอ่อพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ แม่ปูจะทำเป็นต้นตอ เป็นตอนะคะ แต่แม่ปูคือไม่มีเวลาปลูกเลย ก็เลยปลูกอยู่ในกระบะเล็กๆ กระบะนี้ค่ะทุกคนเล็กๆ แล้วเขาไม่โตสักทีเนี่ย ปีหนึ่งนะคะ ทุกคนจำกัดความเติบโตไว้เป็นต้นเบบียังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะ แม่ปูก็เลยเอามาลงดินเลยค่ะทุกคน ปลูกไปพร้อมๆกับลีลาวดีของแม่ปูนะ ลีลาวดีก็ชำไว้จนบางต้นก็ตายไปหมดเหลืออยู่สี่ห้าต้นนะคะ เราก็จะทำสวนมุมสวนของเราให้สวยนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนพ่อนาก็ได้สองเสาตรงนี้นะคะ เขาน่าจะเป็นทำแบบให้มันเชื่อมโยงกันนะคะ เหมือนกับเป็นแบบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะทุกคน แม่ปุ๊กอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอไอเดียของพ่อน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งที่เขาทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ก็พ่อน้าตัดแต่งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ บางส่วนก็หล่นมานี้แล้ว ก็เอาไว้ชำนะคะทุกคน ก็เอาเสาไปวางเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเสาตรงนี้ผุต้นเอ็นเลยค่ะ ตรงนี้ก็ใช้ต้นฝรั่งขี้นกเป็นเสาไปในตัวเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานวันนี้เนาะ งานวันนี้ก็คือเรามาปรับปรุงนะคะ ต้น ต้นแก้วมังกรสีม่วง เดี๋ยวต้องมีแบบเอาฟางมาคลุมอีกนะคะ ฟางมาคลุมเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เพื่อปรับปรุงดินให้ต้นเขาสมบูรณ์กว่านี้นะคะ คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ